ชีวิตที่ผ่านไปคือครู ชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส ต่อจากนี้ไปพบกับรายการโม้ข่าวฉาวเทือนค่ะ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับเลว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดหมายเลข10 @NBT ปากใต้มีข่าวสารมากมายบอกได้เลยว่าดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโม้ข่าวฉาวเทือนท้ากันแล้ววันนี้วันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 วันพื้อยากจะหมูเก้าอี้ไม่หรือวันพื้
มันเนี่ยแบบหลังฟิงเลย
<laughs> ครับก็มาท้ากันแล้วครับเราสองคนครับน้องเจนนี่และก็น้องซ้ำนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้จะเจอกันวันศุกร์นะคะสุดสัปดาห์รายการโม้ข่าวฉาวเทือนจันทร์ถึงศุกร์ตี 5วันเย็นพันนีนำเรื่องราวในพื้นที่14จังหวัดภาคใต้มาฝากคุณผู้ชมทุกวัน แล้วก็บรรยากาศดีๆวันนี้เรานั่งอยู่ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับผม
เสาร์อาทิตย์ไม่รู้ไปเที่ยวไหนเนี่ย ไปเที่ยวเกาะสมุยได้เลยซื้อเก้าอี้พันนี่ไปนะ
ก่อมุยนะ <laughs> พกไปกันนะแม่โฆษณากันอีกเยอะเอ้าคุณผู้ชมนะครับสามารถรับชมติดตามโมเราได้ทีวีดิจิตอลครับกดมาเลยหมายเลข11หรือว่าแฟนเพจ Facebook ครับ NBT NAKHON SI THAMMARAT V.2 ช่องทาง YouTube NBT NAKHON SI THAMMARAT ช่องทาง TikTok NBT นครแล้วก็เป็นช่องทาง X ก็คือจะ NBT NAKHON SI THAMMARAT แล้วก็ช่องทาง IG NBT นครครับ
ใช่แล้วค่ะหลากหลายช่องทางนะคะบนโซเชียลนะคะกดเข้าไปในตัวซับได้เลยนะคะอยากเล่รายการโม้ข่าวฉาวเทือนตอนนี้ไลฟ์สดอยู่แล้วเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน
ครับผม
NBT NAKHON SI THAMMARAT ได้นะคะ
ใช่ครับ
ข่าวแรกวันนี้ค่ะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชแม่พอหนังโตวันนี้มันยกกันนอนนี่
<laughs> ต้องยกคนนี้นะไม่รีเอายาวไปครับผม
ไปเรื่องราวนี้ค่ะกองทุน DE นะคะลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดกิจกรรม CSR พัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งค่ะเก็บขยะบริเวณชายหาดและก็รวมกันปล่อยสัตว์น้ำนะคะตอกย้ำบทบาทองค์กรเพื่อสังคมดิจิทัลอย่างยั่งยืนเราไปเลยภาพบรรยากาศกันค่ะ
ครับ
กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะหรือว่ากองทุน DE ค่ะสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็จัดกิจกรรมสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรภายใต้ชื่อนะคะกิจกรรม See You Clean DEF Mission นะคะก็เป็นการเก็บขยะบริเวณชายหาดและก็เมื่อที่บอกเลยปล่อยสัตว์น้ำขอจัดกันดีศูนย์เรียนรู้ธนาคารปูมาและประมงชายฝั่งบ้านในทุ่งอำเภอทาลาค่ะอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะโดยมีนายสมบูรณ์เมฆไพบูลย์
ครับ
วัฒนาค่ะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการบริหารเทคโนโลยีดิจิทัลและการสื่อสารสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นประธานค่ะ
ครับโดยนายสมบูรณ์นะครับแกก็ได้กล่าวว่ากองทุนดีเป็นหน่วยงานภายใต้สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการจัดสรรเงินทุนนะก็คือว่ากองทุนดีคือเป็นหน่วยงานที่จะจัดสรรเงินทุนเพื่อที่จะให้มีการเข้าไปทำการวิจัยและก็พัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมอันเป็นประโยชน์ต่อการให้บริการสาธารณะและก็เป็น
อืม
กิจกรรมที่ไม่แสวงหาผลกำไรพร้อมกันนี้ในส่วนของบทบาทของการสร้างประโยชน์ต่อสังคมก็ถือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ว่าต้องมีการดำเนินกิจกรรมด้วยครับ
ใช่ค่ะการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นของกองทุนนะคะในการทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่มีความรับผิดชอบและเพื่อสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืนให้กับสังคมของเราค่ะซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะจึงถือเป็นหนึ่งในความตั้งใจของทางกองทุนนะที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกให้กับชุมชนพร้อมกับการตระหนักถึงการป้องกันภัยอันตรายที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติควบคู่ไปกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นการปล่อยพันธุ์ปูม้านะเพิ่มพันธุ์สัตว์น้ำให้กับพื้นที่คลองทะเลนะครับนะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นข้าวของกรมทรัพยากรน้ำนะครับได้มีการจัดฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และก็เครือข่ายการเตือนภัยเป็นการสร้างองค์ความรู้และก็การเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนประชาชนลดความเสี่ยงที่จะอาจจะเกิดขึ้นจากภัยน้ำท่วมครับ
ค่ะ
เราไปกันที่ห้องคอนเวนชั่นนะครับอยู่ที่โรงแรมแกรนด์ปาร์คอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการจัดอบรมเจ้าหน้าที่และเครือข่ายการเตือนภัยโครงการค่าใช้จ่ายในการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพระบบเตือนภัยน้ำท่วมดินโคลนถล่มนะครับนะโดยได้รับเกียรติจากนายวิทยาเขี้ยวรถรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีเปิดแล้วก็มีนายธนศักดิ์ ประเสริฐศรีนะครับผู้อำนวยการส่วนวิจัย ภูมิสร้างต้นเทศและก็ทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรน้ำเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ครับ
ใช่ค่ะการจัดอบรมในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นจากการที่กรมทรัพยากรน้ำได้ดำเนินโครงการติดตั้งระบบสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าสำหรับพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ลาดชันและราบเชิงเขาค่ะเพื่อเป็นกลไกในการติดตามสถานการณ์น้ำเฝ้าระวังและเตือนภัยที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและก็จัดสร้างมาตรฐานการเฝ้าระวังและเตือนภัยต่างๆที่พัฒนาขึ้นพร้อมทางการฝึกอบรมอาสาสมัครผู้รู้ค่ะประจำหมู่บ้านให้สามารถนำข้อมูลการตรวจไปวัด
ครับ ครับ
การตรวจวัดเนี่ยไปประยุกต์ในการเตือนภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ
ครับ โดยสำหรับปัจจุบันนะครับการติดตั้งสถานีเตือนภัยเนี่ยมีการติดตั้งไปแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ.
2548 นะ 2548 จนถึง 2567 จำนวน 2,275 สถานีครอบคลุม 6,087 หมู่บ้านพร้อมกันนี้กรมทรัพยากรน้ำยังได้มีการพัฒนาและก็เพิ่มประสิทธิภาพระบบเตือนภัยน้ำท่วมดินโคลนถล่มจำนวน 420 สถานีมีการจัดอบรมเจ้าหน้าที่เครือข่ายเตือนภัยให้ได้มีการทราบและก็เข้าใจถึงการดำเนินงานนะครับเพื่อที่จะพัฒนาความรู้ความเข้าใจเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านการเตือนภัยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการเตือนภัยเรื่องน้ำท่วมดินโคลนถล่มครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะทัวร์ไทยอายะวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่จังหวัดเชียงใหม่เลย
ขึ้นเนื้อนะวันนี้นะ
ขึ้นเหนือเลยก็บอกว่าเชียงใหม่ได้เป็นที่ยอมรับว่าเป็นเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียนะคะจากการจัดอันดับของ
ครับ ครับผม
Travel บวกกับ Leisure นะคะในปี 2025 แล้วก็ยังได้รับการจัดอันดับเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดอันดับ2 ของโลก
ว้า อันดับสองของโลกนู่นนะครับ
ไม่ใช่ของประเทศนะของโลกเลยนะคะโดยเสน่ห์ของจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะศูนย์กลางทางวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นเมืองที่สะดวกสบายสงบเหมาะแก่กับการที่อยู่อาศัยด้วยเรื่องราวจะเป็นปัดปรือติดตามกันได้ในช่วงของทัวร์ไทยอายะค่ะ
ทัวร์ไทยอายะวันนี้เราขึ้นเหนือไปเที่ยวเชียงใหม่กันค่ะ เพราะจังหวัดนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา เพราะได้ถูกจัดอันดับจากผลสำรวจ World Best Award 2025 ของนิตยสาร Travel Plus Leisure แพลตฟอร์มด้านการท่องเที่ยวและไลฟ์สไตล์ระดับโลกกว่า 657,000 เสียง ได้โหวตให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองที่ดีที่สุดในเอเชีย โดยคะแนนสูงถึง 91.94 ครองอันดับหนึ่งของภูมิภาคเอเชีย และอันดับสองของโลกเลยค่ะ จากความโดดเด่นทางวัฒนธรรม วิถีชีวิตอาหารพื้นเมือง และความเป็นมิตรของประชาชน ตลอดจนมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญหลากหลาย จุดชมวิวเมืองเชียงใหม่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก รวมไปถึงบรรยากาศเมืองที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติและขุนเขาอันเขียวขจี มีอุทยานแห่งชาติที่สวยงาม และก็มีกิจกรรมเชิงอนุรักษ์ เช่นการดูแลช้างในศูนย์อนุรักษ์ต่างๆ ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ และหนึ่งในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่โหวตให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลก คือกลุ่ม Digital Nomad หรือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและอินเทอร์เน็ตในการทำงานและท่องเที่ยวไปพร้อมกันค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ก็ได้เตรียมเดินหน้าส่งเสริมการท่องเที่ยวในกลุ่มนี้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่เข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่เป็นเวลานาน ซึ่งจะทำให้เกิดการใช้จ่ายในพื้นที่ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ ที่ทำให้การท่องเที่ยวของเชียงใหม่มีความยั่งยืนนั่นเองค่ะ และจากผลสำรวจของ Travel Plus Leisure ก็สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพัน เชื่อมั่นและความคิดถึงจังหวัดเชียงใหม่ จากนักท่องเที่ยวทั่วโลกอีกด้วย ตอกย้ำให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวระดับต้นๆ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นโอกาสที่ทำให้จังหวัดเชียงใหม่กลับมาคึกคัก จากการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นจังหวัดที่น่าไปมากๆอยู่แล้วจังหวัดหนึ่งในเมืองไทยเลยนะคะ ยิ่งได้รับการจัดอันดับอยู่ในอันดับหนึ่งของเอเชีย และอันดับสองของโลกแบบนี้ บอกได้เลยว่าต้องไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เพราะเมืองไทยมีแต่สิ่งดีๆค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดในช่วงทั่วไทยอายะจ้า
อ่ะใครที่ว่าต่อเช้าต่อดึกไม่มีที่เที่ยวก็ลองไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กันได้นะครับนะ
บินเลยวันนี้
ครับช่วงหน้าเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วก็เดี๋ยวมาตากันไหมครับ
ค่ะ
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อน โม้ข่าวฉาวเทือน โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็นราว
ภูเก็ต ดินแดนที่ความมุ่งมั่นหลอมรวมกับแรงบันดาลใจ จุดหมายของมืออาชีพและสวรรค์แห่งการพักผ่อนที่ลงตัว ในเดือนสิงหาคมนี้ ประเทศไทยภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าภาพการประชุมนานาชาติ ณ จังหวัดภูเก็ต มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเครือข่ายสื่อที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ภายใต้หัวข้อ Media for People, Peace and Prosperity สิงหาคมนี้ที่ภูเก็ต ประเทศไทย
เราอาจพูดต่างภาษา มาจากต่างที่ ต่างถิ่น แต่เรามีความฝันอันเดียวกัน เยาวชนของอาเซียนคือเมล็ดพันธุ์ของวันนี้ ที่จะเติบโตเป็นอนาคตของทั้งภูมิภาค เยาวชนอาเซียน พลังแห่งอนาคต
ว้าว iPhone 15แค่2,500เอง
อืมใช่ใช่เหรอ
ใช่
เอ๊ะทำไมถูกจังอะ
ไม่รู้ดิลองสั่งมาไหมเฮ้ยสีดำนี่สวย
นี่ระวังนะสั่งของออนไลน์ถูกเวอร์แบบเนี้ยอาจหลอกให้โอนเงินแต่ไม่ได้ของ ตรวจสอบเพจร้านค้าว่ามีตัวตนจริงไหม มีรีวิวหรือเปล่า อย่าโอนก่อน ตรวจสอบบัญชีเว็บไซต์จากบัญชีตรวจสอบมิจฉาชีพ ใช้บริการเก็บเงินปลายทาง หรือซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้นรู้ไหม จำไว้นะคะน้องๆ อย่าให้ความโลภพาไปเจ็บของถูกเกินจริงอาจไม่มีอยู่จริง
อืม
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อน โมข่าวให้เช้าเทือน โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็น
ครับก็กลับไปสู่ห้องรายการนะครับนะก็สวัสดีพี่อาร์มแล้วก็แฟนครับทุกท่านที่รับชมกันอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับนะไปกันในพื้นที่ของจังหวัด พังงานะครับนะพังงากับสุราษฎร์นี่ต้องซอกพื้นที่ได้นะก็บอกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสำนักงานพังงานะครับได้นำทัพสื่อมวลชนสำรวจเส้นทางนะครับ
อ่ะ จ้า
Green Escape นะครับเป็นการเชื่อมโยงเข้าลักเข้าซกนะครับเขาบอกว่าแล้วก็ภายในกิจกรรมนี้มีการลงห่วงยางอย่างสนุกสนานด้วยครับเราไปแลกกันสักนิดนึงครับ เรื่องนี้กับนายอุทิศลิมสกุลนะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงานำคณะสื่อมวลชนนะครับจังหวัดพังงา 25 รายลงพื้นที่สำรวจเส้นทาง Green Escape นะครับเพื่อเป็นการเชื่อมโยงพ้องทะเลอันดามันเข้ากับ เข้าลักผืนป่านะคือว่าก็คือมีอันดามันแล้วก็เข้าลักแล้วก็มาเป็นเข้าซกในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นการออกแบบเส้นทางเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่พำนักอยู่ในเขาลักและก็เป็นท่องเที่ยวแหล่งนิยมของชาวยุโรปและออสเตรเลียนะครับเพื่อจะเป็นการประสานเส้นทางเข้าด้วยกันระหว่างทะเลและก็พื้นที่เข้าครับ
อืม ใช่ค่ะ โดยคณะสื่อมวลชนพังงานะคะได้ร่วมกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์คือการลงแก่งคลองซกด้วยห่วงยางมาที่พี่สร้างบอกเลย
ครับ
ซึ่งเป็นกิจกรรมยอดฮิตของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเขาซกเลยนะซึ่งล่องแก่งผ่านธรรมชาติที่หลากหลายค่ะ
นั่นนะพี่บ่าวนู่นแกเตรียมตัวไปเลยเนาะ
นั่นละเคเคแล้วเอาห่วงยางใส่ไปก่อนมีน้ำคลองใสสะอาดเหมือนที่เห็นเลยค่ะได้รับความตื่นเต้นความสนุกสนานเป็นอย่างมากนอกจากนี้ก็ได้เดินป่าศึกษาธรรมชาติด้วยลงเรือชมวิวที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำนราชด้วยนะคะรวมไปถึงไปเที่ยวนี้ด้วยสะพานแขวนเข้ารูปหัวใจค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ชมทัศนียภาพเคลื่อนเฉียวล้านกันอุทยานถ้ำอุทยเข้าหนาในด้วยไปหลายทีเลยแล้วก็เยี่ยมชมชุมชนท่องเที่ยวที่มีการจัดการอย่างเข้มแข็งและก็อย่างยืนในด้านสิ่งแวดล้อมท้องถิ่นนะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพที่ททท.มุ่งส่งเสริมค่ะ
ครับ โดยในเรื่องนี้กับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาก็ได้เปิดเผยนะว่า กิจกรรมครั้งนี้เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ว่าล้อมรวมความงดงามของทะเลภูเขาไว้ในทริปเดียวด้วยเป็นการเชื่อมโยงนะครับหาดเข้าลักนะเมื่อกี้นี้หาดเข้าลักของพังงาเนี่ยนะ
อ่ะ
แล้วก็ไปจบท้ายด้วยพื้นป่าที่ว่าเข้าซกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมทางเลือกที่นักท่องเที่ยวจะได้ทางเยียวยาทางจิตใจทางร่างกายโดยททท.ของพังงาจะร่วมมือกับททท.ของสุราษฎร์ธานีในการที่จะให้ผู้ประกอบการในพื้นที่เสนอค่ายแพ็กเกจทั้งมีแบบ
อืม
one day trip แล้วก็ Today Experience นะครับผมเป็นการสำรวจเส้นทางนะครับไม่ใช่เพียงแค่เพิ่มมุมมองใหม่ให้กับสื่อมวลชนแต่ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกด้วยครับนี่ก็เป็นการร้องแก้งบรรยากาศที่ว่าของน้ำไส้ที่ว่าเข้าซกนะ
สนุกสนานกันเลยคุณผู้ชมค่ะก็อยู่สุราษฎร์ต่อกันเลยนะไปเที่ยวงานนี้กันแล้วค่ะ
ครับ ครับ
สาธารณสุขอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะจัดมหกรรมสมุนไพรเมืองสุราษฎร์ธานีครั้งที่3ค่ะเพื่อที่จะรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยหันมาใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรในชุมชนค่ะเป็นการป้องกันแก้ไขโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ค่ะ ไปกันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะนายแพทย์กูซักกูเกียรติกูลค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเป็นประธานเปิดมหกรรมสมุนไพรเมืองสุราษฎร์ธานีครั้งที่3ค่ะพร้อมด้วยนายอภิเดชพรหมคุมค่ะสาธารณสุขอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีบุคลากรสาธารณสุขอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนักเรียนนักศึกษาภาคีเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มแปรรูปสมุนไพรและก็ประชาชนในเข้ารวมในงานกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับโดยการจัดงานครั้งนี้นะครับจะขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาระบบบริการการแพทย์แผนไทยแบบครบวงจรนะแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานของงานแพทย์แผนไทยเป็นการส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพรในบัญชีหลักแห่งชาตินะครับแล้วก็เป็นการปรุงยาเฉพาะรายนะพัฒนาศักยภาพการดูแลผู้ป่วย NCD นะครับนะแล้วก็ด้วยเขาบอกว่าเป็นการดูแลแบบว่าศาสตร์การแพทย์แผนไทยเป็นการสร้างความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายหม้อผืนบ้านที่ปัจจุบันก็เหลือ5อย่างแล้วนะกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพรกลุ่มแปรรูปสมุนไพรเอามาเชื่อมโยงกันระหว่างคนรักษาคนปลูกคนดูแลแบบนี้นะแล้วก็ที่นี่เขาก็ดึงเรื่องราวนี้ไปเข้ากับกลุ่มข้องท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยนะครับเพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์และก็ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเมืองของสุราษฎร์ธานีนะครับนะเรื่องนี้ก็ได้ข่าวว่าจังหวัดสุราษฎร์ที่ก็มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องหลายปีแล้วด้วยครับ
ใช่ค่ะโดยภายในงานนะเมื่อที่เลยมีการจัดบูธนิทรรศการผลงานวิชาการเวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทยหัตถกรรมไทยบดุงครรภ์ไทยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมีกิจกรรมเวิร์กช็อปหรือซี่ดัดตน
อ๋อนี่คือว่าเป็นกิจกรรมคือว่าการนวดเลยนะถาหรือที่ดัดต้นนี้นะ
ทำยาดมการสครับผิวค็อกเทลสมุนไพรด้วยรวมถึงกิจกรรมเสวนาของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอีกด้วยนะคะ
เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักนิดนึงครับ
เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ก็เพื่อวัตถุประสงค์ที่จะพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์แผนไทย
มาดู เกนั่นไหมเกนิ้วเลย
แล้วก็สนับสนุนให้ใช้ ศาสตร์แพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกเนี่ยครับเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาสุขภาพและรักษาโรคภัยต่างๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของสมุนไพรเพื่อดำรงให้กับสมุนไพรไทย ซึ่งมีประวัติมายาวนานในการที่จะสืบต่อไปนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็สนับสนุนการใช้ยาสมุนไพรในการรักษาเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ ทางโรงพยาบาลต่างๆรพสตเนี่ยนะก็มียาสมุนไพรไว้ให้บริการ รวมทั้งนวดแผนไทยต่างๆ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครบทุกแห่งครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริการกล้องด้านกล้องสมุนไพรนะเมืองสมุนไพรสุราษฎร์ธานีนะครับมีการดำเนินงานต่อเนื่องมาหลายปีแล้วแหละนอกจากนี้ชอบเลยนะเรื่องนวด
จ้ะ ใช่
เส้นใจบริการบ่อยเหมือนกันนะครับนะ
<laughs>
อ่ะทีนี้มาดูเรื่องราวของครม.ครับได้มีการอนุมัติโครงการพัฒนาระบบส่งไฟฟ้านะครับที่บริเวณจังหวัดน่านแพร่แล้วก็อุตรดิตถ์เพื่อเป็นการรับซื้อจากโครงการของสาธารณรัฐประชาชน ของประเทศลาวนะ
อ่ะ
เพื่อที่จะเป็นการใช้โครงการพลังงานสะอาดกับเราไปเลยเรื่องราวนี้กันครับ โดยในเรื่องนี้ครับนางสาวศศิการวัฒนาจันทร์นะครับนะท่านเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะครับให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นอกจากนี้นะ
ค่ะ
ดำเนินโครงการพัฒนาระบบ ส่งไฟฟ้าบริเวณจังหวัดน่านแพร่แล้วก็อุตรดิตถ์เพื่อเป็นการรับซื้อไฟฟ้าจากโครงการในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับนะ โดยวงเงินในครั้งนี้ที่ก็มีการพูดถึงอนุมัติกันก็คือ 26,220 ล้านบาทนะครับเป็นไปตามที่กระทรวงพลังงานได้มีการเสนอนะ โดยการรับซื้อไฟฟ้าจากโครงการในครั้งนี้นะครับเป็นโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำหลวงพระบางนะครับนะและก็โครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำปากแบงนะครับซึ่งตามนโยบายของภาครัฐที่มุ่งสู้ความหมายที่คือว่าให้ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับนะรวมทั้งเป็นไปตามแผนการพัฒนากำลังไฟฟ้าของประเทศไทยปี 2561 จนถึงปี 2580 นะครับโดยโครงการครั้งนี้ก็เมื่อที่พี่บอกไปแล้วว่ามูลค่าลงทุนอยู่ที่ประมาณ 26,000 ล้านบาทนะครับโดยมีการแบ่งระยะการดำเนินงานเป็น2ระยะนอกจากนี้ลองเล่าที่ว่าระยะแรกระยะ2มีการดำเนินงานปันปลื้มมั้งครับ
ระยะที่1นะคะขยายสถานีรถไฟฟ้า500 230และ115กิโลโวลต์นะคะ
สถานีไฟฟ้าไม่ใช่รถไฟฟ้านะไฟฟ้า
เอาสถานีไฟฟ้า
ใช่กับสถานีไฟฟ้า
สถานีไฟ สถานีไฟฟ้านะคะที่จังหวัดน่านนะและก็ก่อสร้างสายส่ง500กิโลโวลต์นะคะชายแดนไทยสปปลาวและก็น่านวงจรคูก่อสร้างสถานีไฟฟ้าแห่งไม้500กิโลโวลต์นะคะที่เด่นชัย
ครับ
ก่อสร้างสายส่ง500กิโลโวลต์เหมือนกันนะเด่นชัยวงจรคูตัดสายส่ง500กิโลโวลต์แม่เมาะซ้ำถาตะโกวงจรคูนะคะลงที่สถานีไฟฟ้าเด่นชัยทั้ง4วงจรและก็ระยะที่2นี่ก่อสร้างสถานีไฟฟ้าแห่งไม้500กิโลโวลต์ถาวังผ้าตัดสายส่ง500กิโลโวลต์ชายแดนไทยสปปลาวจากโรงไฟฟ้าหงซ่านานวงจรคูและสายส่ง500กิโลโวลต์ชายแดนไทยสปปลาวจากโครงการโรงไฟฟ้า
ครับ ครับ
พลังน้ำในสปป.ลาว นานวงจรคูลงที่สถานีไฟฟ้าถาวังผ้าแห่งไม่ทั้ง4วงจรค่ะ แล้วก็ก่อสร้างสถานีไฟฟ้าแห่งไม่500กิโลโวลต์ โรงกวางตัดสายส่ง500กิโลโวลต์นานแม่เมาะสร้างวงจรคูและสายส่ง500กิโลโวลต์นานเด่นชัยวงจรคูลงที่สถานีไฟฟ้ารองกวางแห่งไม่ทั้ง4วงจรค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นแผนการดำเนินงานทั้งหมดที่ว่าจะเกิดขึ้นนะครับกับโครงการครั้งนี้นะ
ค่ะ
อ่ะเรามาช่วงท้ายๆวันนี้เราเมื่อกี้ก็ยิบประเด็นที่แล้วปกติก็จะจบรายการแล้วแต่เรามีเรื่องประชาสัมพันธ์กองเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับนะนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชนะครับนำทัพผู้บริหารเปิดศาลาที่พักผู้โดยสารหน้าโรงพยาบาลมหาราชครับเราไปเลยที่ว่าบรรยากาศมันจะเป็นแบบปลื้มกับศาลาปักอันไม่แห่งนี้ครับ
พิเศษ
นี่ครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือว่าศาลาที่พักผู้โดยสารหน้าโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับดร.กนกเกจากับนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชเป็นประธานเปิดโครงการปรับปรุงพัฒนาศาลาที่พักผู้โดยสารหน้าโรงพยาบาลนะครับตามนโยบายของผู้บริหารโดยมีจุดบริการฟรี Wi-Fi ตรงนี้
จ้ะ
จุดบริการน้ำดื่มฟรี มีจุดแยกขยะมีทั้งมีขยะ RDF ขยะรีไซเคิลขยะอินทรีย์นะเพื่อเป็นการยกระดับแล้วก็ความสะดวกสบายใกล้กับการบริการประชาชนพร้อมทั้งมีการปรับภูมิทัศน์บริเวณอากาศพื้นที่แห่งนี้ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะนี่เป็นภาพบรรยากาศที่นำมาฝากนะคะอีกหนึ่งโครงการดีๆจากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะคะก็ลงพื้นที่อบรมให้ความรู้โครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคระบาดหรือโรคติดต่ออุบัติใหม่ค่ะ
ใช่ครับ
ที่โรงเรียนเทศบาลวัดเสมาเมืองนะคะนายพงศักดิ์ศรีรัตน์ค่ะผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
ครับ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะคะลงพื้นที่อบรมให้ความรู้โครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคระบาดหรือโรคติดต่ออุบัติใหม่นะคะประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจะได้มีการฝึกอบรมบุคลากรและนักเรียนจำนวน 72 คนค่ะเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจความตระหนักสามารถป้องกันตนเองจากโรคและปรับเปลี่ยนรูปแบบพฤติกรรมการดำเนินชีวิตให้สามารถอยู่ร่วมกับโรคได้อย่างปลอดภัยค่ะโดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะก็เป็นวิทยากรในการถ่ายทอดข้อมูลความรู้ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชครับ
นี่ก็ ใช่ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมในรายการโม้ข่าวฉาวเทือนวันนี้วันศุกร์ที่ 22 สิงหาคมจะเจอกันได้ไหมนะคะทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราสองคนพร้อมด้วยทีมงาน
ครับผม ครับ
NBT NAKHON SI THAMMARAT ลาคุณผู้ชมไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็นราว มีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันที ลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันหรอยดี สาระกามากมี ยับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยาย ทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชาย รับชมได้บายใจ กดหมายเลข 10 @NBT ปักษ์ใต้ มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี คุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนไม่สำคัญ เจอกันได้ทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์จำให้ขึ้นใจ เล่ากันแหลงหนุกหนุก มีเรื่องไรตั้งมากมาย ขอให้ได้ผ่อนคลาย สุขใจกับโบรา